ไปทดสอบต้นอะไรบอกมา
ต้นมันค่ะ
กกมันสามกกก็ได้เอา
ต้น ต้นเขาเลยต้นเขา
ใครมีมันสามต้นผมขอทดลองแค่สามต้น
อยู่ไล่ผลจ้าอยู่ให้
ขอสามต้นพอไง
เอาสามต้นเด็
เอาสามต้นถ้าเจ็ดวันไม่เปลี่ยนแปลงไม่ต้องซื้อเลย
เอาตัว
แล้วถ้าหากว่าผมไปทดลองแล้วเนี่ยต้องน้อยอย่างน้อยคนละห้าชุดนะ
ให้ผมมีเงิน อาทิตย์หนึ่งท่านประมาณ
อาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งเสร็จเรียบร้อยปั๊บพอใส่ตัวนี้ไปใช่ไหมครับตอนเย็นๆเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปผสมแล้วก็พ่นอย่างที่ผมว่า ให้พ่นใต้ใบนะ อย่าพ่นอย่างนี้ลงมานะ ถามว่าทำไมต้องพ่นขึ้นไปอย่างนี้ มันจะได้เปียกทั้งสองล่างข้างบนข้างล่างนึกออกไหมแต่ถ้าเราไปพ่นแบบนี้มันเปียกแต่ข้างบนข้างล่างมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเปียกข้างล่างเนี่ยมันจะได้ผลมากกว่าเปียกข้างบน แล้วบางคนบอกว่าฉีดแค่นี้แล้วมันจะได้เหรออ่า
แล้วเรียกเวลาฉีดบ่ค่ะ
นะ
ให้ฉีดตอนเช้าหรือ
ให้ฉีดตอนเย็นหลังฝนตกยิ่งดี ก็บอกว่าบางคนกลัวไม่ทั่วถึงใช่ไหมฉีดไปแล้วอย่างนี้มันจะได้ไหมพี่ลองดูนะครับผมฉีดเนี่ย
โอ้โหงามจัง
ได้ทุกคนไหมครับ ได้ได้ทุกคนไหม เดี๋ยวทางนี้จะน้อยใจโอ้มันจะไม่ได้ถ้ายิ่งยิ่งฉีดฝอยมันยิ่งไปทั่ว แต่ถ้าเราฉีดเปียก ถ้าเราฉีดเปียกมันไปที่เดียวเห็นไหมที่อื่นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นยิ่งฉีดฝอยเท่าไหร่ยิ่งประหยัด นะยิ่งฉีดฝอยเท่าไหร่มันยิ่งประหยัด